สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Benzzz สุทธิชัยครับ พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ณบริเวณ ริมคลองชลประทานนะครับ ริมคลองแบบนี้ก็จะเป็น คลองเล็กๆน้อยๆที่เป็น แหล่งชุกชุมของหอยขม นะครับหอยต่างๆนะครับ รวมทั้งปลาทั้งสระบัวอย่างนี้ครับ เป็นที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่งครับผมจะมาหาหอยขมครับวันนี้ครับเพื่อที่จะได้ไปประกอบอาหารนะครับ มาดูกันนะครับว่าในสระ เหล่านี้นะครับจะมี หอยขมตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ มาดูกันครับ เฮาย่างมานี่ นี่ครับพี่น้องครับ หอยขมนะครับสดๆจากหนองนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับบางตัว ที่เล็ก ผมเองก็จะเอาไปปล่อยนะครับเอาไปปล่อย พวกไอตัวใหญ่ๆหน่อยก็จะ นำไปประกอบอาหารนะครับ นี่ครับ ทำไมนะครับทำไมผมใส่ชุดเต็มรูปแบบขนาดนี้นะครับพี่น้องครับ แน่นอนครับ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแฝงด้วยอันตรายนะครับ มีปลิงด้วยนะครับผมก็เลยต้อง save นะครับ save ตัวเองในการที่จะไม่ให้ปลิงนั้น เข้ามาใน ภายในตัวเรามาดูดเลือดเรานะครับ นี่แหละครับทำไมโอ้โห เบนซ์แต่งตัวเต็มยศจังเลยนะครับนี่แหละครับเหตุผลนะครับ ไปดูกันต่อครับว่า จะมีหอยอะไรบ้างครับไป นี่ครับพี่น้องครับ อุดมสมบูรณ์ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เทคนิคก็คือนะครับ หาอยู่ในดินนะครับ เพิ่นสิลูบคลำอยู่ในดินนะครับ แต่ถ้ามีท่อนไม้นะครับ มีท่อนไม้อยู่ในน้ำในหนองนะครับ ท่อนไม้แบบนี้ก็จะเป็นที่เกาะของหอยเป็นอย่างดีเลยครับ พลิกไม้ขึ้นมานี่จะเห็นเลยนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ หานำไม้ก็ได้ หานำดินก็ได้ครับพี่น้องครับ ได้ส่ำหอบหนึ่งก็จั่งขึ้นมาครับพี่น้องครับ นะครับ เพื่อให้ได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะครับ ว่าหอยมันอยู่แบบใดน้อน้องเบนครับ เนาะ สิพาไปเบิ่งบาดนี้ ผมมาหามาย่างหานี่มันอยู่จั่งใดนะครับ มันเห็นเป็นบักหอยบ่นะครับ นี่ครับ เห็นบ่นี่ครับ นี่ก็บักหอยได้นี่ นี่ เฮาก็ช้อนเอาจั่งซี้ก็ได้ นี่ครับ บักหอยลางเทื่อก็อยู่สองโต ลางเทื่อก็อยู่เป็น 10 ครับ อ้อมอยู่นำหมู่นี่ล่ะครับ นี่ครับ เอามือซาวซาวไปจั่งซี้ ซาวจั่งซี้ กำขึ้นมาโลด ถ้าบักหอย มีบักหอยนั่นติดมือเฮาอยู่แล้วครับ นี่พี่น้องครับ นี่บักหอยทั้งนั้นครับ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็แล้วแต่เฮาสิเลือกเอานะครับ ถ้าคือของผมจั่งซี้ผมก็อยากได้เมือเลี้ยงนำนะครับ ก็เลยจะเอาอยู่นะครับ เอาเมือปล่อยนำเจ้าของนะครับ หนองแบบนี้เพิ่นขยายพันธุ์ดีนะครับ ปีต่อปีนี่ โอ้ หลายแฮงนะครับ นี่ครับ ซาวขึ้นไปก็ฮอด ซาวขึ้นไปก็เห็นนะครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่หน่วยส่ำนี่กำลังแซ่บนะครับ โอ้ย นี่ครับ หอยขมนะครับ พี่น้องครับ ป๊าด พี่น้องครับ นี่ก็คือผลงานของเฮาครับ นี่นะครับ กะละมังนี่ก็เป็นกะละมังสแตนเลสนะครับ ขนาดใหญ่นะ นี่ก็เคิ่งพุ้นละครับ นี่เคิ่งกะละมังนะ ล้นกายเคิ่งพุ้นละ เว้าว่าเกือบเต็มก็สิบ่โพดไปดอกพี่น้องครับ หาบักหอยมามื้อนี้ก็เทิงหอยน้อยหอยใหญ่นะครับ เอามาเบิด เอามาเพื่อที่จะคัดไปแบ่งพี่น้องขายแน่นะครับ แล้วก็จะเอาไว้ปล่อยนะครับ พวกน้อยๆ แน่ก็สิเอาไว้ปล่อยในไฮ่นาเฮานะครับ รวมทั้งหนองสาเฮานะครับ พี่น้องครับ ทุกท่านครับ หอยทั้งหมดที่ได้มาวันนี้ไม่ได้มีประเภทเดียวนะครับ มีทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันในระบบนิเวศข้างๆบ้านผมแบบนี้นะครับ ลำดับที่ 1 ครับ หอยปังนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รูปทรงของเขาก็จะเป็นปากคล้ายๆกับวงกลมของไข่ไก่นะครับ คล้ายๆกัน สีของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ สีเหลืองๆนวลๆนะครับ ฝาปิดเป็นสีดำนะครับ นี่หอยปังนะครับ เอาไปย่างนะครับ หรือต้มจิ้มน้ำพริกนี่อร่อยมากๆครับ นี่ครับหอยปังนะครับ ลำดับที่ 2 นั่นก็คือหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ที่เราคุ้นเคยกันตลอดนะครับ นี่ครับผมหอยเชอรี่นะครับ รูปร่างก็คล้ายๆหอยปัง แต่ว่าขนาดก็จะเล็กกว่านะครับ โตเต็มที่แล้วก็จะขนาดเล็กกว่าหอยปังอยู่นะครับ แยกง่ายๆก็ประมาณนี้ครับ หอยเชอรี่ก็นิยมมากนะครับ เอาไปต้มนะครับ ต้มล้างให้สะอาดนะครับ ตำส้มตำอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดนะครับ เอาไปยำได้นะครับ ลำดับต่อมาครับ นี่ครับ หอยรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับหอยกาบอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พื้นถิ่นนะครับ พื้นถิ่นแถวนี้จะเรียกว่าหอยสบนกนะครับ สบนกหมายถึงไม่ใช่ศพของนกนะ จะเป็นจะงอยปากของนกนั่นเองครับ ภาษาพื้นถิ่นอีสานจะเรียกสบมันอย่างเงี้ย ก็เป็นหอยสบนกนะครับ แบบประมาณนี้ เรียกง่ายๆก็เป็นหอยกาบได้นะครับ นี่ครับ นิยมมากนะครับ เอาไปผัดฉ่านะครับ ผัดเผ็ดอย่างเงี้ยครับ อร่อยสุดๆนะครับ นี่นะครับ ลำดับต่อมาครับ พระเอกของเราที่เราเห็นอยู่เต็มๆตรงนี้แหละครับ นี่คือหอยขมนะครับ นี่ครับ รูปร่างลักษณะของหอยขมเนี่ยก็จะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ หอยขมนะครับ นิยมเอาไปทำอ่อมนะครับ แกงอ่อมหอยขม โอ้โห หรือจะเป็นแกงคั่วหอยขมอย่างเงี้ย ทีเด็ดสุดๆเลยนะครับ หลากหลายเมนูทำได้นะครับ นี่ครับ หอยขมของเรานะครับ ครับ ต่อมาครับนะครับ ลำดับต่อมาคือนี่ครับ รูปร่างลักษณะเนี่ยจะคล้ายกับหอยขมมากนะครับ แต่แตกต่างกันอยู่ที่ลายของเขาเนี่ยครับ ลำตัวเขาจะเป็นลายเป็นลายแบบเนี้ยนะครับ นี่ไม่ใช่หอยขมนะครับ แต่เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ กับหอยขม ชื่อของเขาคือหอยหอมนั่นเองนะครับ หอยหอมนะฮะ ทำแกงอ่อมนะครับ ทำต้มสมุนไพรจิ้มน้ำพริก อร่อยเหลือล้นครับ นี่นะครับ ลำดับสุดท้ายนะครับ ลำดับสุดท้ายนั่นคือหอยนี่ครับ หอยกลีบม้า หรือว่าหอยเล็บม้านั่นเองครับ นี่นะฮะ รูปร่างคล้ายๆกับตระกูลหอยแครงนะครับ จะเป็นตระกูลหอยทะเลนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เป็นเนี่ยครับ เป็นกลีบสองกลีบประกบกันแบบเนี้ยนะครับ นิยมต้มทำสมุนไพรนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ หอมๆ หรือว่าจะนำไปนึ่งได้นะครับ ใส่โหระพาเข้าไปคล้ายๆกับเรานึ่งลูกชิ้นอย่างเงี้ยครับ อร่อยมากๆนะครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ โอ้โห อร่อยเหลือล้นมากนะครับ นี่ครับ นี่คือหอยทั้งหมดเลยครับ หอยทั้งหมดของวันนี้เลยที่ผมได้งมมานะครับ ได้จับมาจากลุ่มน้ำแม่น้ำธรรมชาติคลองชลประทานนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเกร็ดความรู้ หรือจะไปหาวิถีอีสานอะไรมาฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ อย่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ มื้ออื่นวันพระพอดีครับพี่น้องครับ ถือโอกาสเอาดอกบัวนะครับ ไปไหว้พระใส่บาตร ทำวัตรมื้อแลงนะครับ แก่พอดี โอ้ย ดอกบัวก็ได้ งามๆ งามๆ ครับพี่น้อง เอ้า พอละ มึงสิเอามาให้กินก่อนบาด คือเลิกแท้น้อบาด บูบูบู พี่น้องครับ พ่อยายเพิ่นอยากกินฝักบัว โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่สิแซ่บแล้ว ฝักบัวฝักนี่บาด แก่พอดีนะครับ พอดีเนาะ ไหว้พระเรียบร้อย
คืนวันศีล
คืนวันศีล ตัวนี้ก็กินซะสองฝัก จะแซ่บอยู่ดอก
งมบักหอย แล้วก็ได้ฝักบัวเมือไหว้พระพร้อมมื้ออื่น วันพระ